สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่ปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เอฟ ซี พี่น้องเลี้ยงวัวนะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับ วันนี้ผมจะ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างหญ้าที่ หว่านนะครับ หว่านแล้วไม่ปั่นนะครับ กับ หญ้าที่หว่านแล้วปั่นนะครับ ใช้โรตารี่ปั่น นะครับ ผมทำการปลูกไว้อยู่สองแปลงนะครับ แปลงที่ ปลูกหว่านนะครับ หว่านเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาน้ำขังไว้ประมาณอาทิตย์นึงนะครับ ประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออกนะครับ ส่วนอีกแปลงนะครับ หว่านเสร็จปุ๊บปั่นนะครับ ปั่นแล้ว ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เนื่องจาก พื้นที่ของผมเป็นพื้นที่ชันนะครับ เป็นพื้นที่ชันขั้นบันไดนะครับ ทำให้ระบบการขังน้ำนั้นลำบากนะครับ จึงทดลองดูนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ แปลงนี้คือแปลงที่หว่านแล้วนะครับ แล้วไม่ปั่นนะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ที่ ไม่ชันมากนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีตรงที่น้ำขังนะครับ น้ำขังจะเกิด จะจะเกิดช้าแต่ก็เกิดนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ เขาก็เลื้อยหากัน นี่คือหญ้าอายุ สี่สิบ วันนะครับ อ่า เป็นหญ้าชุดแรกนะครับ ก็จะมีหญ้า อย่างอื่นขึ้นมาแซมบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหญ้าแพงโกล่าเดี๋ยวให้ดูลักษณะนี่ครับ เขาจะเลื้อยแผ่นะครับ เลื้อยแผ่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่มีหญ้าแพงโกล่าเขาก็จะเลื้อยไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ นี่คือแปลงที่ ที่หว่านนะครับ หว่านแล้วผมขังน้ำอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ขังน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็เริ่มหนาแล้วครับ อายุ สี่สิบ วันนะครับ อ่า ไม่ต้อง ตกใจนะครับ ปลูกใหม่ๆก็ จะยังไม่หนานะครับ เดี๋ยวเขาก็ แตกลามเครือนะครับ ลามเครือไปเรื่อยๆนะครับ แถวบ้านเรียกเครือหรือเถาวัลย์นะครับ อ่า เดี๋ยวเอามา เอามาให้ดูอีกแปลงนะครับ แปลงที่ไถและปั่นนะครับ อ่า นี่ครับ ตรงนี้คือ แปลงที่หว่านอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นไหม หน่อแพงโกล่าจะเลื้อยมาลักษณะนี้นะครับ แตกไปแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับ ไถเสร็จนะครับ หว่าน แล้วก็ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ โรตารี่ปั่น นี่ครับ เกิดดีนะครับ เกิดดีเหมือนกันนะครับ แต่นะครับ สังเกตดูได้นะครับ จะมีหญ้าอันอื่นนะครับ หญ้าอื่นขึ้นแซมนะครับ หญ้าอื่นขึ้นแซมเยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ หญ้าอื่นขึ้นแซมเยอะนะครับ แต่ก็แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า หญ้าอื่นขึ้นแซมเยอะแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราตัดสักรอบนึงเดี๋ยวหญ้า ที่ขึ้น ก็จะหายนะครับนี่เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้ ทำแบบครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งปั่นครึ่งหนึ่งหว่านนะครับเนื่องจากเป็นทางรถไถออกก็เลยลองปั่นดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเปรียบเทียบ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายลายยาวให้ดูนะครับ ตรงนี้คือเป็นร่องของรถโรตารี่ปั่นนะครับรถไถวิ่งออกมาแล้วก็ปั่นมาด้วยนะครับ นี่จะมีหญ้า หญ้าอื่นขึ้นปนนะครับนี่ครับ หญ้าอื่นขึ้นปนบ้างนะครับ ในกรณีที่ปั่นนะครับเห็นไหมครับที่เป็นสีเขียวๆคือหญ้าอื่นขึ้น ขึ้น ขึ้นมาปนนะครับ นี่ครับแต่นะครับข้างๆนะครับข้างๆกัน ตรงนี้ผมไม่ปั่นนะครับ เพราะว่าตรงตรงนี้เป็นทางรถไถ ทางรถไถวิ่งออกมาก็เลยให้ปั่นปั่นดูนะครับเปรียบเทียบกันนะครับตรงนี้ไม่ปั่นนะครับนี่ครับ อ่าไม่ปั่น นี่ครับ ในความรู้สึกของผมคือ ไม่ปั่นจะสวยนะครับไม่ปั่นจะสวยแต่ต้อง มีน้ำขังไว้นะครับตอนที่เราปลูกเสร็จนะครับปลูกเสร็จคือขังน้ำไว้อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่า หญ้าอื่นจะได้ จะได้ตายหรือเน่านะครับหญ้าอื่นจะได้ตายหรือเน่าไปนะครับ ส่วนเราปั่นนะครับ อ่าเราปั่นถ้าพอเราปั่นเสร็จปุ๊บ <coughs> ถ้าเราขังน้ำนะครับหญ้าของเราก็จะเน่าเพราะแช่อยู่ในดินนะครับ อ่าเราก็ต้องต้องปล่อยน้ำออกเมื่อเราปล่อยน้ำออกเสร็จปุ๊บนะครับ ปล่อยน้ำออก หญ้าของเรากับหญ้าอื่นก็จะขึ้นมาพร้อมกันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือ เออ นี่คือปลูกในกรณีหน้าหน้าฝนนะครับนี่หน้าฝนเพราะว่าเรามีความชื้นในอากาศสูงนะครับหน้าฝนแต่ถ้าเราปั่นก็จะมีหญ้าอย่างนี้แหละครับขึ้นแซมนะครับ นี่คือเป็นร่องทางรถไถนะครับเอาให้ดู นี่ครับเป็นทางรถไถวิ่งออกมานะครับเขาก็จะขึ้นปะปนแต่ตรงนี้นะครับไม่ได้ปั่นนะครับอยากให้ดู นี่ครับข้างๆกัน นี่ หญ้าอื่นก็ขึ้นอยู่ครับแต่ขึ้นไม่เยอะนะครับนี่ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าชุดแรกนะครับอายุสี่สิบ วันนะครับแปลงนี้นะครับนี่ครับ อ่า ครับก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับ เผื่อ อยากปลูกหญ้านะครับอยากปลูกหญ้าว่าจะใช้แบบ โรยเสร็จแล้วก็ใช้ไม้นาบหน้าไปหรือว่าโรยเสร็จแล้วใช้โรตารี่ปั่นนะครับ ก็ คิดเอานะครับอ่า คิดเอากับพื้นที่ของตัวเองนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมคือไถเสร็จผม ผม ไถเสร็จปุ๊บหว่านเสร็จปั๊บนะครับผมจะใช้ไม้นาบนาบแล้วก็พอนะครับขังน้ำไว้นะครับ อ่านี่นะครับผมกำลังเตรียมแปลงไว้อีกนะครับจะปลูกลง ปลูกเพิ่มอีกนะครับอ่าจะปลูกเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวเอามาให้ ชมนะครับหญ้าอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นแปลงที่ ปลูกปีที่แล้วนะครับ วันที่เก้านะครับ เฮ้ยวันที่หกกันยายนนะครับหญ้า หญ้าแปลงนี้นะครับตัดมาแล้วเยอะครับหลายรอบหลายๆท่านก็ได้มาเอาของผมจะเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับเป็นพื้นที่ไม่สม่ำเสมออันนี้คือเป็น คันแทนานะครับคันแทนา แต่ก่อนก็ทำนานะครับนี่ครับ แปลงนี้ ปลูกปีที่แล้วนะครับ แต่จะบอกได้เลยครับ ตัดไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแล้วครับ สำหรับปีนี้เดี๋ยวเดินมาให้ ชมอีกนะครับเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราจะเลื้อยขึ้นคันแทนาเลยครับ นี่คือปลูกปีที่แล้วนะครับนี่ อีก นี่ครับปีที่แล้ว ก็เยอะเหมือนกันนะครับอ่า อยากให้ชมอีกนะครับ เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็เป็นคันแทนานะครับย่านอื่นก็ขึ้นมาตรงคันนี้ก็เป็นคันแทนานะครับเนื่องจากพื้นที่ลาดเอียงนะครับ นี่ครับ สวยๆครับ นะครับหลายๆท่านมาเอานะครับปีนี้ เยอะแล้วครับเกือบประมาณห้าสิบเจ้ามั้งที่เอาไปปลูกกับผมนะครับ อ่า เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศกว้างๆให้ดูนะครับ นี่ก็เป็น คันแทนาอีกเดิมทีของผมก็ เล่นเนเปียเหมือนกันนะครับเนเปียยังเหลือร่องรอยนะครับ อ่า นี่ ผมก็จะใช้วิธีการตัดสลับนะครับสลับไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไล่ไล่กันไปนะครับ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ อันนี้เป็นแปลงปลูกปีที่แล้วนะครับ นี่อยากให้ชมบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศยามเช้านะครับวันนี้ นี่ครับ หมุนให้ดูเลย นะครับ แล้วผมก็จะมี กำลังจะทำเพิ่มนะครับมองไปไกลๆนะครับ ตรงนู้นนะครับตรงเห็นเป็นที่ขาวๆนะครับก็จะเป็น ผมเตรียมแปลงไว้ปลูกอีกน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ไว้ปลูกอีกนะครับตรงนี้ กำลังเตรียมแปลงเพิ่มนะครับ ยังเหลืออีกหลายแปลงนะครับแต่วันนี้เอาให้ชมอีกแปลงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามกด สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยนะครับอ่า เผื่อพอมีกำลังใจลงให้ดูอีกรอบหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ